สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำ ขนมฝักบัวสูตรโบราณ ซึ่งเป็นอีกสูตรหนึ่งที่เราจะนำมาเสนอให้ทุกท่าน ได้ลองทำกัน อันนี้เป็นสูตรที่จะต้องใช้ไม้จิ้มตรงกลาง อันนี้ก็คือไม้จิ้มนะครับ จิ้มตรงกลางขนม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยว่าการทำขนมฝักบัวสูตรนี้ มีอัตราส่วนเท่าไหร่บ้าง ขั้นแรก เรา จะใส่ น้ำใบเตยลงไปก่อน ในภาชนะที่เราเตรียมไว้ น้ำใบเตยที่เราเตรียมไว้ 700 มิลลิลิตร ประมาณนี้นะครับ ดูที่ ภาชนะที่เราใส่ไว้ 700 มิลลิลิตร อันนี้เป็นสูตรครึ่งกิโล เดี๋ยวเราจะใส่น้ำใบเตยลงไปก่อน สักเล็กน้อย ต่อจากนั้น ใส่เกลือลงไป อันนี้เกลือที่เราเตรียมไว้ เกลือเราจะใส่ 2 ช้อนชา นี่คือเกลือที่เราเตรียมไว้นะครับ 2 ช้อนชาก็ ตักไปเลยนี่นะ 1 ช้อนชา แล้วก็ นี่นะ อีก 1 ช้อนชาเป็น 2 ช้อนชา ต่อไปก็จะใส่ กะทิ กะทิเราจะใส่ลงไป 2 กล่อง กล่องละ 250 มิลลิลิตร ก็จะเป็น 500 มิลลิลิตร เดี๋ยวเราตัดกะทิลงไปเลย ตัดกะทิลงไป 2 กล่อง ต่อจากนั้น คนส่วนผสม ให้เข้ากันก่อนระหว่างกะทิเกลือ กับน้ำใบเตย คนเกลือให้ละลายก่อน เมื่อเกลือละลายแล้วเราก็จะใส่ส่วนผสม ส่วนต่อไป ที่เราเตรียมไว้ ก็คือ น้ำตาลทรายนะครับเราเตรียมไว้6 ขีดเดี๋ยวเราชั่งกิโลให้ดูก่อน6 ขีดก็คือ600 กรัมนะครับ600 กรัม ก็599หรือว่า600ก็จะเป็น6 ขีด หย่อนนิดหน่อยไม่เป็นไรใส่ลงไป หย่อนนิดหน่อยเกินนิดหน่อยไม่เป็นไร อันนี้คือน้ำตาลทรายของเรา เดี๋ยวก็คนน้ำตาลทรายให้ละลายก่อน คนไปก่อนนะครับ คนไปเรื่อยๆก่อนนะครับให้น้ำตาลทรายละลายก่อน น้ำตาลทรายจะละลายยากนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ คนไปสักพัก ต่อไปก็จะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์อันนี้นะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์เราเตรียมไว้5 ขีด ก็คือ500 กรัม เทลงไปเลย แล้วก็ ใส่ แป้งข้าวเจ้าลงไป อีก500 กรัม นี่นะครับ ใส่ลงไปเลย เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมด ลงไปแล้วก็จะทำการคนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับเดี๋ยวเราใช้มือคนจะสะดวกกว่า ทำการคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่ง อันนี้เป็นสูตรครึ่งกิโล คำว่าสูตรครึ่งกิโลหมายความว่า ใช้แป้งข้าวเจ้า ครึ่งกิโล ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ ครึ่งกิโล ใช้น้ำตาลทราย 6 ขีด ใช้ กะทิ 2 กล่อง 500 ml คนไปเรื่อยๆจนกว่าส่วนผสมทั้งหมดจะเข้ากันดี ระหว่างที่คนเราก็จะเติมน้ำใบเตยลงไปเรื่อยๆ ระหว่างที่คนก็เติมน้ำใบเตยลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะคนไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของการผสม ครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน คลุกเคล้าไปด้วยแล้วก็ เติมน้ำใบเตยไปด้วยตอนนี้น้ำใบเตยเราก็เติมลงไปเรื่อยๆ ใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวเราเติมลงไปหมดเลย น้ำใบเตยก็700 มิลลิลิตร ทีนี้เราก็จะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แป้งเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะ ตอนนี้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราจะนำ ส่วนผสมเนี้ย ไปทอดให้ทุกท่านได้ดูว่า แป้งขนมจะออกมายังไง เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันครับ ต่อไปเราก็จะมาดูขั้นตอนการทอดขนมฝักบัว สูตรโบราณโดยวิธีการใช้ไม้จิ้ม เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ตอนนี้เราก็เปิดแก๊สก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จุดเตา สูตรนี้จะใช้ไฟอ่อน ไม่ใช้ไฟแรง ครับตอนนี้เราจุดไฟไว้ก่อน รอให้ไฟร้อน ระหว่างรอไฟร้อนเราก็คนแป้งไปเรื่อยๆ ใส่น้ำมันลงไปพอประมาณไม่เยอะไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไป ประมาณนี้ รอสักพักหนึ่ง ให้น้ำมันเราร้อนก่อน เราก็จะทำการหยอดขนมฝักบัว ระหว่างรอไฟร้อนก็ตีแป้งไปเรื่อยๆให้แป้งกับส่วนผสมเข้ากันดี ขนมจะได้ออกมาสวย เรามาเช็คไฟดูก่อนว่า น้ำมันเราร้อนหรือยัง อันนี้คือการเช็คน้ำมันว่าร้อนหรือยัง ตอนนี้น้ำมันเราก็เริ่มร้อนแล้ว อันนี้คือการเช็ค น้ำมันของเรา เมื่อน้ำมันร้อน เราก็จะทำการ หยอดขนมจริงๆคนแป้ง ตักแป้ง หยอดลงในกระทะ ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะครับ แล้วก็ไฟเราก็พอดีไม่แรงเกินไป ขนมมันจะเป็นเซนๆวิ่งเข้ามาหาจุดกลาง เราก็จะทำการ จิ้มลงไปตรงกลางเราก็วิดน้ำมันใส่ แล้วก็หมุนไม้ไปด้วย แล้วก็เอาไม้ออก วิดน้ำมันลงไป อันนี้เป็นสูตรโบราณอีกสูตรหนึ่งที่เรา จะมาทำให้ทุกท่านได้ดู สูตรนี้นะขนมจะนิ่ม เราจะใช้ไฟอ่อนๆไม่แรงมาก พอขนมสุก เราก็จะเอาขนมมาพักไว้ตรงที่พักก่อน นี่คืออีกด้านหนึ่งแต่ว่าเราจะวางไว้ด้านนี้ จากนั้นก็ทำการหยอดแผ่นต่อไป คนแป้ง ตักแป้ง หยอดลงในกระทะ รอขนมสุก สูตรนี้ต้องใช้ไฟอ่อนๆนะครับไฟแรงไม่ได้ นี่ก็ไฟยังแรงไปอยู่ เดี๋ยวผมผ่อนไฟลงอีกนิดนึง พอขนมใกล้สุกแล้วก็จิ้มตรงกลาง จิ้มตรงกลางนะครับ แล้วก็วิดน้ำมันใส่ น้ำมันใส่ตรงกลางขนม พอขนม สุก เราก็เอาขนมออกมาพักไว้ตรงที่พักของเรา ทำการหยอดแผ่นใหม่ต่อไป เห็นไหมครับขนมมันจะเป็นเส้นๆนะครับวิ่งเข้ามาหาจุดกลาง เป็นเส้นๆวิ่งเข้ามาหาจุดกลาง แล้วก็ไม้จิ้มตรงกลาง ไม้จิ้มตรงกลางแล้วก็วิดน้ำมันใส่ อันนี้เป็นสูตรที่จิ้มตรงกลางนะครับ เป็นสูตรโบราณเหมือนกัน แต่ส่วนผสมของแป้งจะแตกต่างกัน แล้วแต่ว่าใครชอบสูตรไหนก็ลอง เอาไปทำตามดู พอขนมสุกเราก็จะเอาขนมออกมาพักไว้ตรงนี้ ทำการหยอดแผ่นต่อไป เห็นไหมครับ เส้นมันจะวิ่งเข้ามาหาตรงกลาง สูตรนี้นะ เราก็ใช้ไม้จิ้มตรงกลาง หมุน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  พอหมุนเสร็จก็น้ำมันราดตรงกลาง ราดเสร็จก็ดึงไม้ออก แล้วก็พอแผ่น ขนมสุกเราก็จะคีบขนมไปพักไว้ตรงที่เราทำที่พักไว้ แล้วก็หยอดแผ่นต่อไป นี่ขนมเราสุกแล้วเราก็จะคีบออกมาใส่ตะแกรงไว้ นี่นะครับแล้วก็พอขนมจะสุกแล้วก็วิดน้ำมันใส่ นี่ หมุนไม้ อันนี้จะทำให้เรามั่นใจได้เลยว่าขนมเราสุกทั่วแผ่นจริงๆ สูตรนี้จะนิ่มมากนะครับ สูตรนี้ พอขนมสุกเราก็คีบออกมาวางไว้ แล้วก็ทำการหยอดต่อไป เราก็จะทำการหยอดขนมแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งเราจะหมด ในการทำขนมสูตรนี้ น้ำตาลมีส่วนสำคัญ ถ้า เราหยอดขนมแล้วขนมไม่เป็นเส้น ตามที่เราต้องการก็สามารถเพิ่มน้ำตาลเข้าไปได้ ก็จะทำให้ขนมเป็นเส้นวิ่งเข้าหาจุดกลางมากขึ้น ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับหรือว่ากด ถูกใจให้ด้วย ขอบคุณครับ